ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะ 2564 ก็ ก่อนอื่นนะต้องขออวยพร ปีใหม่ให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นหวัด ขออภัยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ สวยๆหล่อๆเฮงๆรวยๆปังๆ ปีใหม่แล้วขอให้ปังๆกันทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนานานะ โอ้ เราไม่ได้ลงคลิปกันก็นานแล้วเนาะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ก็ระวังสุขภาพกันด้วย นานาก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็เหมือนจะเป็นไข้หวัดเนาะ แต่รับรองได้ว่า ไม่มีโควิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่ไปไม่มีเสี่ยงเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก็ใครที่ขอไว้นะคะ อาจจะหลายคนหลายอย่างเนาะ นานาก็จะทยอยทำให้ละกัน ช่วงเนี้ย อุปกรณ์ของนานาก็ไม่พร้อมนะคะ ก็วันไหนดีก็ใช้ได้ วันไหนไม่ดีก็ทำคลิปไม่ได้เลย ก็วันนี้โชคดีนะคะ ที่ทำได้ ใครที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ มาดูกันเลย วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ วันที่ 6 เดือนมกราคม 2564 มาดูเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งล่างเนาะ อันนี้ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคำนวณอะไรให้ยากมากมายนะคะ แค่เรารู้ 3 ตัวบน โอเค เริ่มเลยเนาะ 3 ตัวบนเราจะใช้หลัก 10 บนนะคะ หลัก 10 บน บวกเพิ่ม 1 แต้ม แค่นี้เราก็จะสามารถ ใช้มาวิ่งกับเลขล่างได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 กับ 4 นี่เนาะ 3 กับ 4 ก็มาดู อันนี้ก็เข้าทั้ง 3 ทั้ง 4 นะคะ วิ่ง ต่อมานะคะ 8 ก็จะเป็น 8 กับ 9 เนาะ 8 กับ 9 ก็ 9 เข้านะคะ วิ่งล่าง 2 ตัวเลย อันนี้ก็จะได้เป็น 0 กับ 1 ก็ 0 เข้านะคะ ถ้าใครวิ่งบนด้วยก็จะได้ 1 ด้วยนะคะ ก็ส่วนใหญ่สูตรนี้จะเข้าแต่ข้างล่างนะคะ ถ้าวิ่งบนเราก็กลัวจะขาดทุนเนาะ ต่อมานะคะ 1 2 1 2 ก็ หลุดไป1รอบนะคะ ต่อมา 4 5 4 5 2 รอบนะ หลุดไป 2 รอบ ไม่เป็นไรนะคะ เรายังได้กำไรเนาะ ต่อมา 90 0 เข้านะคะ วิ่งล่าง ต่อมา 3 4 3 4 ก็หลุดไป 3 รอบ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมา 90 9 เข้านะคะ แล้วก็ต่อมา จะเป็น 4 กับ 5 4 เข้านะคะ อันนี้เข้าบนเข้าล่างเนาะ อันนี้ 10 รอบก็จะหลุดไปแค่ 3 รอบ ก็จะเห็นได้ว่ายังพอได้อยู่นะคะ คลิปนี้ สำหรับคนที่ชอบวิ่งนะคะ คลิปนี้ไม่ต้องคำนวณอะไรให้มันมากมายนะคะ ก็ ก่อนที่จะจบนะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้โควิดระบาดเนาะก็ ขอให้ทุกคนระวังสุขภาพร่างกายนะคะ กินร้อนช้อนกลางหมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่แมสเพื่อป้องกันตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้านานาจะให้อีกคลิปหนึ่งจะทันไหม เพราะว่านานาเองเบรกแค่15 นาทีเนาะ ตอนนี้เข้ากะดึกแล้ว น่าจะทัน เอาเลยดีกว่า สูตรนี้จะเป็น2ตัวตรงโต๊ดบนล่างนะคะ ตรงโต๊ดบนล่าง อันนี้ก็ไม่ได้คิดคำนวณอะไรมากมาย ต้องทำเวลานะคะ ต้องพูดไปหน่อย <laughs> ต้องไปดบกาแฟ 15 นาทีทำคลิปด้วยดบกาแฟด้วย โอเคค่ะ รอบเดียวกันเมื่อกี้ ก็ รอบที่ลงท้ายด้วย1เนาะ รอบนี้จะเป็นรอบที่21นะคะ จะใช้2ตัวหลังคือ2ตัวล่าง หาร2 2นี่มาจากไหน ก็มาจากนี่นะคะ มาจาก หลักหน่วยบน ก็ใช้2ตัวล่างหารหลักหน่วยบนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 45 ก็บวกลบ5แต้มเนี่ยลืมนะคะ บวกลบ5แต้ม ขวาจะเป็นบวกนะคะ ซ้ายจะเป็นลบ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ก็จะเป็น ตั้งแต่ 40 ถึง 50 เนาะ 40 ถึง 50 สรุปแล้ว อันนี้นานาเขียนไว้ให้กลัวไม่ทันเวลาเนาะ ก็จะเข้าทั้งหมด 7 หางนะคะ 10 รอบเข้า 7 หางก็โอเคนะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นานานะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ